ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมก็จะออกมาตอบโต้นะครับหรืออธิบายความให้ภราดรกับจ๊ะเข้าใจนะครับว่าเอ๊ะถ้าไม่มีเพื่อไทยเนี่ยที่จะอ้างว่าการที่มีรัฐบาลเพื่อไทยณขณะนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องบุญคุณกับวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นเนี่ยมีบุญคุณกันถ้าเป็นรัฐบาลอื่นเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับอย่างที่ท่านฟังไป ทีนี้ผมจะมาวิเคราะห์และก็จะมาพูดให้ฟังนะครับแล้วก็ตอบโต้สองคนนี้ คือประการแรกเลยนะครับอ่ะสมมุติว่าถ้าไม่มีเพื่อไทยเนี่ยนะไม่มีรัฐบาลณตอนเนี้ยผมถามภราดรกับ จ๊ะสองคนเนี่ยว่า อะไรจะเกิดขึ้นครับ ถ้าไม่มีสมมุติว่าไม่มีนะสมมุติว่ารัฐบาลเนี่ยยุบสภาไปนายกลาออกก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชายแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย คนที่จะได้ขึ้นมาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีมีใครบ้างครับมี อนุทินชาญวีรกุล นะครับแล้วก็ประวิตรวงษ์สุวรรณ ทีนี้อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะครับ มีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องสวถูกไหมครับเรื่องสวเรื่องเขากระโดงชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องที่ทำลานบินนะครับที่ปากช่องนะครับแล้วก็เรื่องของการสร้าง อาคารรัฐสภาซึ่งมีการฟ้องร้องกันอยู่ขณะนี้นะครับอันนี้คือแค่อนุทินอย่างเดียวนะครับนี่คือพูดง่ายๆว่าอนุทินเนี่ยถูกหมายเรียกแล้วนะครับเรื่องของเรียกสอบปากคำเกี่ยวกับกรณีฮั้วสวและก็กรณีของเขากระโดงอันนี้ชัดเจนคุณจะเอาคนอย่างนี้ขึ้นมาเหรอคุณจะเอาไอ้โจรเนี่ยนะครับปล้นชาติปล้นแผ่นดินเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เหรอโกงชาติโกงแผ่นดินอย่างอนุทินชาญวีรกุลอย่างนั้นเหรอคุณอยากได้แบบนี้ใช่ไหมที่คุณอยากให้เพื่อไทยลาออกหรือจะเอาไอ้ป้อมครับ เอาไอ้ป้อมเนี่ยประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะอับอายคนทั้งโลกเหรอครับจะเอาประวิตรขึ้นมาเพื่ออะไร ถามว่าประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะครับเป็นต้นเหตุและออกมายืนยันชัดเจนว่า พื้นที่เหล่านั้นเป็นของกัมพูชา ถ้าเอาสองคนนี้ขึ้นมาเป็นนายกอย่างที่พวกคุณบอกว่าไม่มีเพื่อไทยแล้วกันครับอะไรจะเกิดขึ้นครับอนุทินกับเนวินเป็นพวกเดียวกันถูกไหมครับ และสามปอร่วมไม้ร่วมมือที่ช่องสายตะกูถูกไหม ตั้งบ่อนคาสิโนขึ้นมาแอบอ้างโดยใช้คนกัมพูชานะครับเป็น คนทำบ่อน และทุนอยู่ที่ประเทศไทยสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยไอ้สามปอเนี่ยไอ้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะครับมันทำอะไรกันไว้ครับคือยกที่สายตะกูให้ทำบ่อน ทำคาสิโนทำคาสิโนสดเอาเงินเข้ามาแบ่งกัน นี่คือการขายชาติขายแผ่นดินหรือว่าธนพร นะครับกับภราดรอยากให้คนขายชาติขายแผ่นดินขึ้นมาเป็นนายกเหรออยากอำนวยความสะดวกให้กับฮุนเซนขนาดนั้นเลยเหรอใจจะขาดขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุณรู้ไหมว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่พวกคุณกำลังทำสองคนเนี่ยคุณกำลังช่วยภูมิใจไทยอยู่ใช่ไหม คุณกำลังอยากให้รัฐบาลลาออกโดยที่คุณไม่คิดถึงอย่างอื่นคุณแคร์กัมพูชาแต่คุณไม่แคร์เรื่องของการยกแผ่นดินให้กัมพูชาคุณไม่แคร์เรื่องของการผลประโยชน์ทับซ้อนซึ่งกันและกันวันนี้เขาโจงขึ้นไปทั้งประเทศแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องของประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขณะนั้นเนี่ยเป็นคนเพิกเฉยต่อการลุกลานของประเทศกัมพูชาและเราเสียแผ่นดินโดยไม่มีการประท้วงชัดเจนนะ วันนี้ที่หนองจานนี่โคตรชัดเจนเลย ถามว่าวันนี้เนี่ยอนุทินชาญวีรกุลวิพากษ์วิจารณ์ฮุนเซนแม้แต่คำเดียวไหม หรือแม้กระทั่งเนวินวิพากษ์วิจารณ์แม้แต่คำเดียวไหมหรือแม้กระทั่งไอ้ประวิตรเนี่ยนะครับวิพากษ์วิจารณ์ฮุนเซนแม้แต่คำเดียวไหมไม่มีนะ หรือคุณบอกว่าอ๋อมันจะได้ something wrong กัน มันจะได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนเหมือนเดิมไงเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นนี่ไงที่เพื่อไทยเข้ามาปราบนี่ไงมันจะได้สมประโยชน์ซึ่งกันและกันใช่ไหมพลาดอนใช่ไหมธนพร นี่คือเหตุผลว่าถามว่าถ้าเพื่อไทยไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นครับเขาก็โดงเหมือนเดิม อยู่ภายใต้การครอบครองของชิดชอบซึ่งแม่งโกงกันมาโดยตลอดสวก็จะเหมือนเดิมเดินต่อไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะ DSI จะโดนเล่นถ้าอนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับ ขณะนี้ยังเห็นจะจ่าครับมึงอยากให้พวกองค์กรอิสระมึงอยากให้ไอ้นักการเมืองที่แม่งต้องการผู้ประเทศขึ้นมาบริหารประเทศอย่างนั้นเหรอ มันหมดแล้วนี่พิธาก็ไม่สามารถเป็นนายกได้แล้วนี่ ก็มีเหลืออยู่2คน2ช้อยก็คือครับไอ้ชั่ว2ตัวคืออนุทินชาญวีรกุลกับประวิตรวงษ์สุวรรณ ประวิตรวงษ์สุวรรณณขณะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็ออกมาปกป้อง กัมพูชาออกมาบอกว่าพื้นที่หนองจานเป็นของกัมพูชาไม่ใช่ของไทยเป็นอธิปไตยของเขา ของเราอาจจะไปลุกลานเขาด้วยซ้ำไปเห็นไหมวันนี้ถึง แม่ทัพภาคที่1ถึงบอกว่าถึงไม่ไปยึดไงเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะผลประโยชน์ตรงนั้นมันเยอะแยะหรือว่าพลาดอนกับธนพรเนี่ยอยากให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นอยากให้มีการทุจริตอยากให้มีการโกงกินประเทศยอมที่จะตัดพรรคเพื่อไทยไปเอาพรรคเพื่อไทยออกไปเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันไม่สมประโยชน์กับลูกพี่กู เพราะลูกพี่กูไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำคือ เอารัฐบาลเพื่อไทยออกไปแล้วให้ลูกพี่กูมาคุมให้อนุทินมาคุมให้ประวิตรมาคุมเพื่อที่จะได้สมประโยชน์กัน นี่คือความชัดเจนนะไม่ต้องมาพูดอย่างอื่นครับอ่ะแน่จริงคุณเถียงมาสิ แน่จริงพลดอนเถียงมาแน่จริงจ๊ะเถียงมาพวกคุณเนี่ยมันคิดแค่แบบควายๆไง ถามว่าไอ้คนที่บริหารเศรษฐกิจอะใครบริหารได้ผลงานที่เด่นชัดที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยถึงจนถึงวันเนี้ยทำไมทุกคนยังระลึกถึงดร.ทักษิณเพราะอะไร เพราะเขากล้าต่อสู้ไง ถามว่าอนุทินเนี่ยนะครับตอนร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเคยไหมครับที่จะจริงจังเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์จนนายก อุ๊งอิ๊งนายกแพทองธารบอกว่าสั่งยังไงก็ไม่ทำ นั่นคือการเหือประโยชน์ซึ่งกันและกันระหว่างฮุนเซนถูกไหมระหว่างฮุนเซนกับใครกับอนุทินกับเนวินชัดเจนครับ แล้วผมไม่เห็นว่าพวกนี้จะออกมาด่าเลยว่าการกระทำของวุ้นเส้นเป็นการกระทำที่บัดซบที่สุดไม่เห็นพูดอะไรเลย ก็ชัดเจนครับพวกคุณก็เช่นเดียวกัน ก็เห็นอยู่ครับว่าไอ้คนที่จะมาเป็นว่าที่นายกทั้งหลายเนี่ยนะครับแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยแม่งชั่วเร็วทั้งนั้นน่ะระยำทั้งนั้นต่อหน้าต่อตาด้วยต่อหน้าต่อตาประชาชนคนไทยแล้วคุณจะให้คนไทยไปเลือกใครระหว่างประวิตรกับอนุทินชาญวีรกุลซึ่งแม่งโกงทั้งคู่ ถามว่าไอ้ประวิตรไม่โกงเหรอครับ นาฬิกายืมเพื่อนทำไมมึงไม่พูดถึงครับพลดอนทำไมมึงไม่พูดถึงครับจ๊ะมึงเคยให้ทางเลือกกับประชาชนไหมไม่มี มีแต่เพื่อไทยไม่ดีไม่ดีอย่างเดียว แล้วมึงจะเอาคนโกงเข้ามาบริหารประเทศอย่างนั้นเหรอ มึงจะเอาอนุทินเข้ามาเหรอครับเพื่อที่จะให้เรื่องการหัวสวเนี่ยนะครับเป็นไปอย่างถูกต้องถูกเบรกเอาไว้และเขากระโดงถูกเบรกเอาไว้อย่างนั้นเหรอ อำนวยความสะดวกให้กัมพูชาถามว่าไอ้บ่อนสายตะกูมึงไม่รู้เหรอครับว่าเป็นของใครก็ของเนวินล้วนๆน่ะ ร่วมกันแดกกันเนี่ยไม่งั้นเนี่ย ไม่งั้นจะยกแผ่นดินให้ไปตั้งทำไม ทั้งที่เป็นพื้นที่ทับซ้อน หลักฐานอะไรก็มีทุกอย่างแล้วสรุปสุดท้ายคือคุณบอกว่าใครก็ได้ กูไม่สนเพราะต้องเอาทักษิณออกไปต้องเอาแพทองธารออกไปต้องไม่มีเพื่อไทย แล้วประเทศมันจะสงบสุขเหรอครับที่คุณบอกว่าเรียกร้องว่ามันจะหมดปัญหาถ้าไม่มีเพื่อไทยถ้ารัฐบาลนี้ออกเพราะมันจะไม่เป็นบุญคุณอะไรกับ ฮุนเซน อย่างนั้นเหรอจริงไหม อันนี้คือความจริงอ่ะคุณว่ามันจริงไหมล่ะลองพูดแล้วลองวินิจฉัยลองวิเคราะห์ออกมาสิว่าสิ่งที่พวกคุณพูดออกมาเนี่ยคุณกำลังจะทำอะไร กำลังจะเอื้อประโยชน์ให้ใคร เอื้อประโยชน์ให้อนุทิน นั่นแสดงว่าความหมายของคุณคืออะไรครับต้องการให้อนุทินต้องการให้ประวิตรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีจะได้อำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยตกลงที่ไทยเคยเสียประโยชน์ นักการพนันก็จะข้ามไปเล่นตามปกติแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะกลับมาปกติ นะครับประเทศไทยก็จะเสียดินแดนเหมือนปกติที่เคยเสียไปถูกไหม บ้านหนองจางก็จะไม่ได้คืนถ้ารัฐบาลนี้ล้มลงไป ดำเนินการโดยอะไรครับ ดำเนินการโดยอนุทินดำเนินการโดย ประวิตรวงษ์สุวรรณสองคนนี้ยังไงก็จับมือกันเป็นรัฐบาลไม่เป็นรองนายกกับเป็นนายกคนใดคนหนึ่งถูกไหมครับและไอ้สองตัวนี้เข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับแผ่นดินครับขนาดเขากระโดงแม่งยังโกงแบบหน้าด้านๆเลย